สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผม อยู่ที่สนามวูดบอลหนองบัวลอยครับ เป็นสนามของปหลวงสุภาพครับ หลังจากที่ตะวานี่ผมได้มา ร่วมกิจกรรม กินห้อมตอมม่วนนะฮะ มีการรดน้ำดำหัว ผู้หลักผู้ใหญ่สมาชิกวูดบอลของอันสนามหนองบัวลอยตัวเองนะฮะ ซึ่ง บรรยากาศตะวาก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นครับ แล้วก็มีความประทับใจหลายๆอย่างเลย โดยเฉพาะเรื่องการรดน้ำดำหัวแบบ ล้านนาสมัยบะเก่านะฮะ คือผมก็ เพิ่งมาได้เห็น ในการจัดการรดน้ำดำหัว แบบล้านนากะ ตะวานี่นะฮะ ก็ถือว่าเป็น สิริมงคล กับการเดินทางของ G-Folk ที่มาในครั้งนี้ตัวนะฮะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ สมาชิกผู้รักผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ให้การต้อนรับ G-Folk เป็นอย่างดีครับ หลังจากร่วมกิจกรรมกันแล้วนะฮะ ก็มีการกินเลี้ยงกัน มีการเปิดหมวกเล่น อู้คุย อัปเดต ข้อมูลต่างๆ กันโดยเฉพาะ การจัดการแข่งขัน G-Folk Woodball ในวันที่ยี่สิบสองที่จะถึงนี่ครับ หลังจากที่เราได้ ประชาสัมพันธ์และก็รับสมัคร นักกีฬาสมาชิกที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันที่ยี่สิบสองณสนามหนองบัวลอยแห่งนี้นะฮะ ก็มี feedback กลับมาเป็นบางข้อบางอย่างที่ เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆปัญหาที่เกิดขึ้นนะฮะ ก็ได้รับข้อมูลจากอัน สมาชิกแล้วก็ปุมุเพิ่นก็บอกว่าตอนนี้สมาชิกที่ เคยลงทะเบียนไว้ ทั้งสองประเภทหญิงและก็ชายจำนวนยี่สิบห้า เริ่มแรกเดิมทีเนี่ย เปิดรับสมัครมานี่คือ มีคนลงทะเบียนครบหมดทุกคนแล้ว แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นประมาณ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์นะฮะก็มีการถอนตัวของสมาชิกบางท่านไปสืบเนื่องมาจากมีการติดภารกิจพ่องแล้วก็มีการติดแข่งรายการที่ตรงกันพ่อง จึงทำให้มีการถอนตัวของ สมาชิก บางส่วนไปนะก็เหลือบ่ถึงครึ่งหนึ่งนะฮะก็เลยมานั่งปรึกษาหารือกันระหว่างโปมุนะครับแล้วก็มีปหลวงสุภาพ แล้วก็สมาชิกหลายๆท่านก็มา นั่งอู้คุยกันนะประธานตีซักก็มานั่งอู้คุยกันหลังจากนั้นเขาก็ได้ข้อสรุปว่า ในวันที่ยี่สิบสองนะฮะเขาจะมีการ ปรับเปลี่ยนการ จัดการแข่งขันแห่งใหม่โดยที่ประเภทหญิงเขาจะงดไปก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ถ้าอู้ถึงเรื่องของสมาชิกประเภทหญิงที่จะเข้ามาเล่นในเกม G-Folk Woodball นี่ณเวลานี้คงยังบ่ถึงเวลาเตี่ยนะเพราะว่าอ่าจะต้องทำความเข้าใจเรื่องกติกาคือหนักขึ้นแหมน้อยนะถ้าจะอันนี้เขาจะจัดการแข่งขันลำบากเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมีการเพิ่มอัปเดตข้อมูลอธิบาย กฎกติกาแล้วก็อันตีมาตีไปของการจัดการแข่งขันให้สมาชิกได้ทราบกันตัวเพราะว่า สมาชิกหลายคนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากจะทราบรายละเอียดให้นักกว่านี้นะเพื่อที่จะ เป็นข้อมูลชั่งใจในการตัดสินใจเข้ามาร่วมกิจกรรมนะ ก็เดี๋ยวเขาจะมา อธิบายเพิ่มเติมในเรื่องของที่มาที่ไปของโครงการนะครับเนาะแล้วก็รายละเอียดของกฎกติกา ส่วนประเภทชายนะฮะแต่ว่านี่เราได้ประชุมกันเรียบร้อยแล้วว่าสามารถจัดต่อได้ครับแล้วก็จำนวนยี่สิบห้าคนเขาสามารถ หานักกีฬามาร่วมกิจกรรม ในวันที่สองเขาณสนามหนองบัวลอย สามารถลันต่อไปได้นะฮะซึ่งก็ต้องขอขอบคุณ ทั้งพลหลวงสุภาพโปมุแล้วก็อันประธานดิศักดิ์รวมถึงอันประธานสมยศนะฮะ ประธานจากแม่สายตัวนะฮะ เขามาได้มาได้นั่งอู้คุยกันแล้วก็มาช่วยกันแก้ปัญหาเพื่อผลักดันให้มันเกิดขึ้นให้ได้ในวันที่สองนะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ความตั้งใจของผมในการเข้ามา จัดในวันที่สิบสองเอ่อวันที่สองณสนามหนองบัวลอยแห่งนี้ก็บ่ได้คาดหวังว่าสมาชิกจะมาครบเต็มจำนวนทั้งสองประเภทนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในการจัดกิจกรรม G-Folk อยากจะ ก่อยๆจัดนะฮะมีนักก็จัดนักได้มีน้อยก็จัดน้อยได้แล้วก็เกมของ G-Folk นี่ออกแบบมาเพื่อให้จัดกิจกรรมได้บ่ว่าจะเป็นคนเดียวก็สามารถจัดการแข่งขันได้ครับสองคนสามคนสี่คนหรือเป็นทีมก็สามารถจัดได้นะเดียวคู่หมู่ทีมจัดได้หมดครับ อ่าหลายคนสงสัยว่าถ้าคนเดียวจะแข่งกันจะได้อ่า จริงๆแล้วท่านถ้าติดตาม G-Folk Woodball ก็คงจะ อ่าเคยเห็น เกมที่ G-Folk ตั้งเงินรางวัลขึ้นมา หนึ่งพัน บาทต่อหนึ่งสัปดาห์ให้สมาชิกได้เล่นแข่งกับสนามนะนั่นคือมีกฎกติกาว่าถ้าใครสามารถ อ่าเซฟพา อ่าทั้งสิบสองสนามได้บ่เกินสามนะฮะครบหมดทั้งสิบสองสนาม ท่านก็จะสามารถได้เงินรางวัลไปเท่ากับว่านั่นคือการแข่งเดียวครับแข่งกับสนามครับมาคนเดียวก็ ถ้าท่านทำได้ ท่านก็ได้รับรางวัล อันนี้คือ อ่าการแข่งเดียวส่วนการแข่งกู้ก็หลายคนก็นึกถึงการแข่งขันแบบเฟเวได้เลยครับแต่การแข่งขันแบบแบบ G โฟร์ ก็คือใจกติกาการนับแบบพาสาม อ่าเก็บแต้ม เหมือนที่เราได้อธิบายกันไปนะฮะแข่งกันสองคนครับแพ้ชนะรู้ผลทันทีนะ และแข่งหมู่ละเดียวคู่อ่าเดียวไปละคู่ไปละ แข่งหมู่แข่งแบบไหน ก็แต่ว่าก็มีการสาธิตในเรื่องของการชิงเสื้อของกลุ่มสมาชิกไปแล้วครับ ก็เป็นกติกาที่ G โฟร์ คิดขึ้นมาว่าถ้าเราจะแข่งเป็นแบบหมู่ แล้วก็คัดเอาผู้ชนะด้วยวิธีการหาผู้ชนะ คนที่เก่งที่สุดที่ยืนยัดอยู่ได้ในสนาม โดยที่บ่มีการ พลาดเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็ถือว่าหาผู้ชนะได้แหม หนึ่งเกมนะ อันนี้ก็เป็นแข่งหมู่ส่วนประเภททีมก็คือนี่ครับที่ผมกำลังจะอัน พยายามทำกับ ปลงสุภาพสนามหนองบัวลอยนี่คือการเซตระบบการแข่งทีม ที่จะเอาทีมของหนองบัวลอยไปเป็นหนึ่งในห้าทีมที่จะไปจัดการแข่งขันที่ปางปุเลาะ อ่าซึ่งในวันที่สองนี่ผมก็ตั้งใจว่า จะคัดเอาแค่ ห้าคนประเภทชายแล้วก็ห้าคนประเภทหญิง เอาไว้เป็นตัวยืนหนึ่งในห้าทีม เป็นสนามแรก หลายคนเข้าใจว่าเขาจะจัด แค่สนามหนองบัวลอยนี่ตอนอันเหรอในเกม G โฟกแล้วที่อื่นที่อยู่ไกลๆก็บ่สามารถเดินทางมาเล่นได้ซึ่งข้อมูลตรงนี้ผมอาจจะตกหล่นไปในเรื่องของการประชาสัมพันธ์จริงๆแล้วกับประชาสัมพันธ์ไปแล้วเพียงแต่ว่ายังบ่ชัดเจนครับ ก็ถือโอกาสนี้อธิบายให้กับสมาชิกเข้าใจสักรอบหนึ่งนะครับว่า ช่วงหน้าลิ้นจีนี่นะฮะผมมีโครงการที่จะจัดการแข่งขัน G โฟก Woodball ขึ้น ที่ปางปุเลาะครับอยากจะเชิญชวนสมาชิกจากเจียงไฮ้ไปกินลิ้นจีกันแล้วก็ไป ม่วนกัน ในช่วงลิ้นจีสุกปลายเดือนพฤษภาคมนี่นะที่อำเภอแม่ใจสนามปางปุเลาะ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่า ก่อนที่จะถึงวันนั้นนะ วันที่เขาจะไปกินลิ้นจีกันเนี่ยผมอยากได้ ตัวแทนจากสนามห้าสนามใน จังหวัดเจียงไฮ้ สนามละ ห้าคน แล้วก็ประเภท ชายห้าคนหญิงห้าคนแต่ตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแค่ประเภทชายก่อนนะครับส่วนประเภทหญิง ในทริปนี้นะฮะทริปลิ้นจีนี่นะประเภทหญิงในการจัดการแข่งขันนี่ยังจะบ่มีการแข่งขันเตือเอาเฉพาะประเภทชายก่อนนะครับ ส่วนถ้าหมู่หญิงจะไปแอลกินลิ้นจีกับไปแอลไปเชียร์ได้ครับอันนี้เดี๋ยวเขาจะ มีแหมทริปหนึ่งนะฮะคือสมาชิกได้ไปแอลไปหม่อนไปพอไปเชียร์กัน มาอธิบายก่อนนะครับโครงการนี่ สนามแรกหนองบัวลอยวันที่สองนี่ ใครสะดวกมาคัดเป็นตัวแทนของสนามหนองบัวลอย ห้าคนเตาอันที่จะได้รับบัตรเชิญจาก G โฟก ในการลงทำการแข่งขันนะ ในการลงทำการแข่งขันนี่คือ ตั้งเป้าไว้ไว้ที่สองห้าคนนะครับ แบ่งก้วน ก้วนละห้าคน แล้วก็มาแข่งกันภายในก้วน ที่หนึ่งในก้วน ทั้งห้าก้วนนั้น จะได้รับ โควต้าในการเข้าไป มีส่วนร่วมในการแข่งตีปังปุเลาะ เก็บไว้ก่อนนะฮะสำหรับสนามหนองบัวลอย ถ้าใครพลาดบ่ได้มาแข่งที่สนามหนองบัวลอยหรือเข้ามาแข่งแล้วแต่บ่ติดหนึ่งในห้าคนนะฮะ ท่านสามารถ ไปลงทะเบียน คัดตัวต่อเพื่อเป็นตัวแทนของสนามที่สองนั่นก็คือสนาม ป่ายาง อำเภอแม่สายซึ่งเดี๋ยววันนี้ครับผมก็มีนัดกับอัน ท่านประธานสมยศว่าจะไป ติดต่อประสานงานเกี่ยวกับการจัดการแข่งขัน G โฟ ฟุตบอลที่สนามป่ายาง สนามที่สอง อ่า หลังจากวันที่สองแล้วแหมหนึ่งติดนะหนึ่งอาทิตย์ ก็ไปแก้ตัวกันได้ครับเพื่อคัดเอาห้าคนเป็นตัวแทนของสนาม ป่ายางนะครับ แล้วก็ถ้าท่านพลาดสองสนามนะหนองบัวลอยกับบ่ได้ไปเนาะป่ายางกับบ่ได้ มีสนามแห่งหนึ่งสนามครับสนามคาราบาวแม่จันครับเป็นสนามที่สามที่ผมคิดว่าจะเป็นการจัดคัดเลือกเป็นสนามที่สามนะฮะ หลังจากนั้นแห่งหนึ่งอาทิตย์นะฮะ พลาดสามสนามนี้แล้วบ่ว่าจะพลาดเพราะบ่ได้มาแข่งมาบ่ได้หรือมาแข่งแล้วบ่ได้ ติดหนึ่งในห้า ท่านก็จะสามารถลงไปแข่งคัดตัวแห่งหนึ่งสนามไปเป็นตัวแทนของสนามที่ อ่าสี่นั่นก็คือสนามวัดป่ากล้วยครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสนามที่เขาจะ ใจ คัดนักกีฬา ห้าคนนะเป็นทีมที่สี่ ส่วนสนามที่ห้าของทริปนี้นะฮะผมตั้งใจไว้ว่าอยากจะเป็นสนามเจียงของนะเดี๋ยวผมต้องขอประสานงานกับปหลวงเชนก่อนว่ามีสนามตีอัน เหมาะสมที่จะมาจัด G โฟ เพื่อคัดตัวหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ต้อง ออกตัวไว้ก่อนว่าอันสนามทุกสนามที่ผมเข้าไป ประสานงานเนี่ยผมก็จะดูความเป็นไปได้ในเรื่องของขนาดของสนามนะครับว่า มีความเหมาะสมในการจัดเกม G โฟ ก่อนะ สนามที่เหมาะสมกับการจัดเกม G โฟ ก่อถ้าท่านนึกภาพบ่ออกก็ขอให้มาดูตัวอย่างจากอัน สนามหนองบัวลอยครับมีพื้นที่บ่กว้างมาก นะครับแล้วก็มีการจัดทำสนามได้สิบสองสนามแต่ละสนาม เป็นพาสาม นะฮะบ่เกินพาสามครับสามารถจบสามได้ อันนี้จะเป็นสนามที่เหมาะสำหรับการจัด G โฟ ฟุตบอลและแหมคุณสมบัติหนึ่งที่สำคัญที่จะเป็นช่วยให้ G โฟ เลือกในการจัดนั่นก็คือจะต้องเป็นสนามเอกชนหรือเป็นสนามส่วนตัวนะครับบ่ใจสนามของหน่วยงานรัฐรัฐนะฮะมันใจเป็นของหลวง ก็ สืบเนื่องมาจากตอนนี้ครับผมพยายามจะสร้างระบบ G โฟ ฟุตบอลให้เป็น กีฬาอาชีพในอนาคต อ่าพูดง่ายๆคือเขาจะจัดตั้งสโมสรครับโดยที่เขาจะทำโมเดลของหนองบัวลอยนี่เป็นโมเดลแรกนะฮะซึ่งตอนนี้ถึงแม้ว่าผมจะทำสนามไว้ที่แม่ใจสองสนามก็คืออ่าปางปุเลาะกับ หนองเลงซ้ายแต่ทั้งสองสนามนี่ยังแบบมีความพร้อมในเรื่องของการทำเป็น เขาเรียกว่าสโมสรให้ชัดเจนเตี่ยนะเนื่องจากหนองเลงซ้ายเป็นสนามแรกที่ผมทำนะฮะ แต่ตอนนี้เรื่องของการปรับภูมิทัศน์ที่หนองเลงซ้ายก็ยังบ่นิ่งเตี่ยเพราะฉะนั้นผมก็มาทำที่สนามปางปุเลาะเป็นสนามที่สองนะ ซึ่งตอนนี้สนามปางปุเลาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมในเรื่องของสถานที่แล้วก็ โฮมสเตย์หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยว แต่ยังขาดอย่างเดียวก็คือ สมาชิก ที่ยังมีความเข้าใจในการเล่นกีฬาฟุตบอลยังมีน้อยอยู่ซึ่งตอนนี้สมาชิกของปางปุเลาะก็มีประมาณสิบกว่าคนละฮะ แต่ในเรื่องของทักษะในการเล่นฝีไม้ลายมือนี่อาจจะยังต้องฝึกฝนกันแหมน้อยเพราะฉะนั้น คงจะยาก ในเรื่องของการเซตระบบให้มาเป็น เขาเรียกว่าสโมสรตัวอย่างเพราะฉะนั้น เป้าหมายแรก ของผมนะฮะก็เลยมุ่งมาที่สนามหนองบัวลอยเพราะว่าผมมองดูแล้วความพร้อมเรื่องสนามปหลวงสุภาพ พร้อมเต็มที่ครับเป็นสนามของเอกชนด้วยส่วนตัวนะครับแล้วก็มี การดูแลบำรุงสนามแล้วก็มีไส้ของสนามแล้วก็ การวางเกตได้มาตรฐานตรงสเปคของ G-Folk มากที่สุดก็เลยตั้งใจว่าจะมา ประเดิมปักเสาหลักในการ เอาเลิกเอาใช้ในการสร้างสโมสรตีหนองบัวลอยก่อนซึ่ง ขอบอกไว้ก่อนว่าโครงการนี้เป็นโครงการร่วมด้วยช่วยกันครับคือเขาบ่มีงบประมาณในการทำเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนมีปหลวงมีสนาม นักกีฬามีอุปกรณ์ G-Folk มีสื่อมี กติกาการเล่นเกมตีท้าทายที่จะเอามาทำ ร่วมกันเฮากะมารวมไม้รวมมือและช่วยกัน ก็ สื่อถึงสมาชิกทุกๆคนนะครับว่า หลักการของการแข่งขัน G-Folk Woodball ก็มีประมาณนี้ครับคือการร่วมด้วยช่วยกันนะหลายๆคนก็ อยากให้ G-Folk อธิบายว่า เอ่อ เขาเรียกว่าส่วนได้ส่วนเสียหรือว่างบประมาณที่ได้มาจะมีการจัดสรรปันส่วนกันจะได้อ่าจริงๆแล้ว G-Folk ก็ตั้งใจว่าบ่จำเป็นนะเพราะว่าเราบ่ได้ใจงบหลวงบ่ใจได้งบไขทุกๆฝ่ายออกส่วนตัวหมดนะฮะคือไขออกตรงไหนก็ได้ตรงนั้นเจ้าของสนามก็ได้ไป อ่าถ้ามีสนามก็ได้ส่วนแบ่งไปแต่บางคนก็บอกว่าควรจะแจ้งให้สมาชิกได้ทราบเหียสักหน่อยเพื่อ อ่าให้ชัดเจนทำความเข้าใจครับอันหลายๆคนที่เข้าใจว่า การจัดกิจกรรม G-Folk แต่ละครั้งจะมีเงินสนับสนุนจากสปอนเซอร์พ่องจาก YouTube พ่องหรือจากงบประมาณหลวงตรงไหนมาให้จัดแล้วก็ งบประมาณมันไปไหนหมดแบ่งสรรกันจะได้นะ ก็เลยต้องขอ อธิบายก็ได้ครับก็ถือเพื่อความสบายใจของสมาชิกแล้วก็ G-Folk ตัวอันดับแรกนะครับ ข้อที่หนึ่งคือในการทำ G-Folk Woodball นะฮะ G-Folk บ่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ YouTube G-Folk บ่ได้ทำรายได้จาก YouTube ครับเพราะว่าช่องของ G-Folk จะเป็น ช่องที่ประชาสัมพันธ์ได้ทุกเรื่องนะครับโดยที่บ่มีการ เก็บค่าใช้จ่ายส่วนใครจะมีน้ำใจให้การลดการเดินทางกันแล้วแต่ครับแต่ จีโฟกบ่ได้เรียกร้องบ่มีราคาค่าจ้างไปทุกงานไปด้วยใจไปเพื่ออยากจะประชาสัมพันธ์ให้นะ แล้วก็ทุกๆคนที่อันอยู่ในคลิปของวิดีโอวิดีโอของ G โฟ ก็ บ่มีก้าตั๋วในการจ้างเข้ามาออกคลิปเป็นอย่างใดนะถ้าใครอยากจะมาออกสื่ออยากแสดงตัวตนอยากประชาสัมพันธ์อะไรอย่างก็แค่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเฮาท่านก็ ได้ประชาสัมพันธ์ไปละนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะบ่มีผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น เฮาบ่ได้เอา ตัวท่านหรือว่าผลงานของท่านไปสร้างรายได้เข้ากับกับตัว G โฟ นะฮะ ซึ่งบอกตรงๆครับว่าเฮาพึ่งพาอาศัยกัน G โฟ มีสื่อในการช่วยประชาสัมพันธ์ให้ท่านเป็นที่รู้จัก G โฟ ก็ทำให้ แล้วก็ท่านจัดกิจกรรมดีๆอ่า G โฟ ก็อยากจะไปประชาสัมพันธ์กิจกรรมของท่านลงในช่อง YouTube G โฟ ก็ได้ผลงานในเรื่องของการ เอามาลงช่องต่ออันนะครับก็คือตรงนี้ เอาเป็นว่า ใครมี ตรงไหนที่จะมาแชร์กันได้เฮาก็มาแชร์กันนะแต่ตรงไหนใครยังสงวนลิขสิทธิ์บ่อยากให้ G โฟ ไปถ่าย บ่ให้ไปประชาสัมพันธ์หรือว่าบ่อยากเข้ามาร่วมกิจกรรมอ่าจะมี ผลได้ผลเสียจะได้ก็แล้วแต่ท่านจะตัดสินใจกันแล้วกันนะไอ้นี่ไอ้นี่ขอขอบอกตามตรงเลยนะครับส่วนเหตุผลที่ G โฟ บ่ได้ทำ รายได้จากช่อง YouTube หนึ่งก็คือหนึ่ง เรื่องของลิขสิทธิ์ครับเพราะบางครั้งบางที G โฟ ไปถ่าย